สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่น BLURAYDISC นะครับยี่ห้อ Samsung นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น บี ดี เอช สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับนี่คือ SAMSUNG BLURAYDISC เอช สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับด้านหน้า อ่าไม่มีไฟบอกสถานะนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สามารถเสียบ ยู เอส บี external hard disk ได้นะครับเสียบ ยู เอส บี ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ อ่ามาดูทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังมีแค่ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่าใช้ไม่ได้นะครับจะต้องเอาไปแปลงนะครับแปลงเป็น อ่า เอ วี อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น เอ วี ถึงจะได้แต่ถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่ๆใช้ได้เลยนะครับช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นี่ครับโลโก้นะครับนี่คือเครื่องเล่น BLURAYDISC Samsung นะครับรุ่น เอช สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับสภาพก็ยังคง สวยงามอยู่นะครับดูโลโก้ดู เบอร์โทรร้านเขาตรงนี้ยังใหม่กิฟอยู่เลยนะครับนี่ครับศูนย์บริการ Samsung นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมาทดสอบการเล่นแผ่นให้ทุกท่านได้ชมนะครับอ่าเปิดเครื่องก่อนมีรีโมทนะครับตัวนี้ อ่า อ่าแล้วก็เปิดทีวีขึ้นมานะครับหลังจากที่ เปิดเครื่องแล้วก็เปิดทีวีขึ้นมาจะสังเกตว่าไม่มีไฟสถานะเลยนะครับ แต่ว่าติดแล้วนะครับนี่ครับหน้าจอทีวีก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ อ่ะทำการทดสอบแผ่นแรกกันเลยนะครับแผ่นแรกจะทำการทดสอบก็คือ ซี ดี Audio นะครับคุณผู้ชมอ่ะผมใช้รีโมทกดออกมานะครับ ซี ดี Audio นะครับเพลงเปิดให้ฟังได้ไม่นานนะครับติดลิขสิทธิ์ถ้าเปิดนานเวลาอัพขึ้น YouTube นะครับนี่ครับ อ่า นี่ครับเดี๋ยวมาดูการอ่านแผ่น ซี ดี Audio ของเขานะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอ่านดีทีเดียวนะครับ อ่ะกด next ไปนะครับเพลงที่สอง อ่าเพลงที่สามกดให้กด next ไปเรื่อยๆนะครับให้ฟังได้ไม่นาน นี่ครับอ่าเพลงที่สี่ <coughs> นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ นั่นก็คือ ซี ดี Audio นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะผมจะเอาแผ่นออก ซี ดี Audio แล้ว ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม พี สาม นะครับนี่ เอ็ม พี สาม แผ่นก๊อปนี่แหละครับคุณผู้ชมครับอ่าใส่เข้าไปปึ๊บ อ่าใส่เข้าไปนะครับมาดูกันนะครับการอ่านแผ่น เอ็ม พี สาม มันจะเป็นเช่นไรนะครับ อ่านี่ถ้า เอ็ม พี สาม บางแผ่นมันจะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นคำว่า ซี ดี เห็นไหมครับให้เรากดปุ่มนะครับ Enter ตรงนี้ได้เลยตรงรีโมทนะครับปึ๊บเห็นไหมครับกดปุ่ม Enter มาปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าภาพวิดีโอแล้วก็ดนตรี ถ้าเป็นเพลงนะครับให้เราเลื่อนลงมาที่คำว่าดนตรีนะครับล่างสุดนะครับเลื่อนลงมาแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับมันจะมีอัลบั้มเพลงเห็นไหมครับบางแผ่นมันจะสร้างอัลบั้มมาบางแผ่นถ้าไม่มีอัลบั้มก็เล่นเลยนะครับอ่ะผมก็ enter เข้าไปตรงอัลบั้มนะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยครับแบบนี้เลือกเพลงได้เลยอ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมจะเลือกเพลงแรกนะครับโอยโอยนะครับเลือกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กด enter นะครับแล้วมันก็จะเล่นเพลงทันทีนะครับ <coughs> นั่นคือ เอ็ม พี สาม นะครับ อ่ากดเพลงถัดไป เพลงถัดไปอย่าลืมนะครับว่า ถ้ามันสร้างอัลบั้มไว้ต้องทำแบบที่ผมทำให้แต่ถ้าแผ่นที่ไม่สร้างอัลบั้มก็ไม่จำเป็นนะครับก็สามารถกด play ได้เลยนะครับอ่าพอแล้วนะครับ เอ็ม พี สาม stop ไปแล้วเพราะว่า ติดลิขสิทธิ์นะครับเวลาผมอัพขึ้น YouTube จะไม่สามารถนำโฆษณาโฆษณาจะไม่เข้ามาอ้าวหลังจาก ซี ดี Audio แล้วก็ เอ็ม พี สาม แล้วก็ วี ซี ดี นะครับทีนี้อ่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่กดตรงนี้ได้นะครับ อ่าถ้าไม่ใช้รีโมทก็กดตรงนั้นได้นะครับนี่แผ่น วี ซี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูการทดสอบแผ่น วี ซี ดี นะครับหนังเรื่องแหยมยโสธรสองนะครับคุณผู้ชมครับแผ่น วี ซี ดี นี่ครับ <coughs> ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับแผ่น วี ซี ดี
หนีเด้อหนีเด้อเตะปากเอาเด้อ
<coughs>
ระวังเด้อระวังเด้อ
ใช้งานได้ปกตินะครับ ยี่ห้อ Samsung Blu-ray นะครับ Blu-ray ของ Samsung นี่สามารถอ่านแผ่น วี ซี ดี ได้นะครับแต่ยี่ห้อ แอล จี นะครับ แอล จี นี่เขาทำมาไม่ให้อ่านเลยนะครับ แอล จี เขาทำมาไม่ให้อ่านไม่ให้อ่านแผ่น วี ซี ดี นะครับ อ่านแค่ ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray แล้วก็ เอ็ม พี สาม แล้วก็ ซี ดี Audio เท่านั้นนะครับแต่ยี่ห้อ Samsung นะครับ วี ซี ดี ก็อ่านดูครับแผ่นมีมีรอยมีลายนะครับตัวนี้อันนี้ ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชมครับแผ่น ดี วี ดี ใช้รีโมทดีกว่าครับกดง่ายดี อ่านี่ทดสอบแผ่น ดี วี ดี นะครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับ SAMSUNG BLURAYDISC BD-H สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้นี่ครับ ใส่แผ่นเข้าไปแล้วก็เล่นทันทีนะครับแผ่น ดี วี ดี ครับนี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับนี่
Is enhanced with Disney's Fast Play. Your movie and a selection of bonus features will begin automatically.
นี่ครับ
To bypass Fast Play, select the main menu button at any time.
นี่ครับ อ่าหลังจาก ดี วี ดี แล้ว ผมก็จะทดสอบแผ่น Blu-ray นะครับทีนี้ก็ Blu-ray แล้วนะครับอ่า อ่าทีนี้แผ่น Blu-ray นะครับแผ่น Blu-ray นะครับแผ่นก๊อปเหมือนเดิมแล้วครับไม่มีตังค์ซื้อแผ่นแท้ในแผ่น Blu-ray แผ่นก๊อป อ่ามาทดสอบแผ่น Blu-ray แผ่นก๊อปกันนะครับ ทดสอบไปแล้ว ซี ดี Audio นะครับ เอ็ม พี สาม แล้วก็ วี ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray Disc นะครับนี่คือแผ่น Blu-ray Disc นะครับนี่ครับใส่เข้าไป นี่ครับแผ่น Blu-ray Disc นะครับ นี่ครับแผ่น Blu-ray Disc นะครับมันก็จะขึ้นเมนูมานะครับภาษาอังกฤษหรือเปล่าให้เรากด Enter ไปได้เลยนะครับหลังจากที่ กด Enter แล้วมันก็จะเล่นนะครับทีวีของผมเป็นทีวี รุ่นเก่านะครับไม่รองรับ Full เอช ดี นะครับแค่ เอช ดี เท่านั้นนะครับ แต่ BLURAYDISC ตัวนี้ความคมชัดระดับ Full เอช ดี นะครับระหว่างระหว่าง Full เอช ดี มาเล่นกับ เอช ดี นะครับก็จะ ความคมชัดมันก็จะไม่ balance กันเท่าไหร่นะครับ ตัวเครื่องเล่น Blu-ray นะครับรองรับระดับ Full เอช ดี นะครับ แต่ทีวีนะแค่ เอช ดี นะครับ แต่ความคมชัดมันก็ก็ถือว่าโอเคก็พอใช้ได้ครับนี่ครับ มันอยู่ที่ทีวีนะครับ ปกติแล้ว Blu-ray มัน Full เอช ดี อยู่แล้วนะครับ ภาพอัดออกมาจากแผ่น Blu-ray เนี่ยครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับใช้งานได้ปกติเป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือการทดสอบเครื่องเล่น BLURAYDISC Samsung นะครับ SAMSUNG BLURAYDISC บี ดี เอช สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ นั่นก็คือชื่อรุ่นมันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ภาพก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นการรีวิวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับการรีวิวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ